EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ฟังเพลงชิวๆให้มันปลอบใจกันไปในช่วงเวลาที่ฝนตกทุกพื้นที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาว่า หนักรอบสองแล้วค่ะบางคนก็บอกติดอยู่บนทางด่วนไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อ้อมมีเพื่อนไปศูนย์เศรษฐกิจไปซื้อหนังสือ อย่าออกมาเลยเว้ยเฮ้ยเดินซื้อหนังสือต่อไปสู้เขาเราปักหลักเพราะว่าตอนนี้สั่งอาหารไม่มีคุณผู้ฟังจะเอาอะไรต้องกินใต้ตึกของตัวเองกันนะคะใต้ตึกมีอะไรก็สั่งเอาเพราะว่ามันไม่มีใครกดรับหรอกเอาจริงๆตอนนี้ มันมืดมากเลยทีเดียวนะคะมอเตอร์ไซค์บินยังแทบจะไม่รับว่าเราให้ไปส่งเราเลยคือคนที่ขับรถอาจจะไม่รู้ว่า พอมันถึงจุดหนึ่งอ่ะวินเขาไม่รับนะเขาไม่ออกรถเพราะว่ารถเขากลัวน้ำเข้าหรืออะไรอย่างงี้ด้วยแล้วเขาก็ไม่สบายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รับเหมือนกันนะคะชั่วโมงนี้ก็เลยเปิดเพลงให้คุณได้ชิลกันไปตั้งแต่คิดถึงต่อกันที่ เจ็บก็สิอดเอานะแล้วก็ต่อที่ยินดีที่ไม่รู้จักและปิดท้ายที่ Apple Bite นะคะ 5 โมงเย็นกับอีก22นาทีกับคำถามที่อ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้ถ้าคุณจำได้อ้อมถามว่า ระหว่างเต่ากับกระต่าย ถ้าเราปล่อยเขาไว้ในลู่วิ่งที่ปิดเป็นลู่ปิด ไม่ใช่แบบว่า ไปตามถูลู่ถูกังอะไรอย่างนี้นะ จากจุดหนึ่งไปจนจุดสุดท้ายที่เป็นโกคุณคิดว่าใครชนะหรือใครเข้าเส้นชัยก่อนมันก็คงมีสลับกันแต่ในที่ผ่านสายตาอ้อมมาจากหลายคลิป เอาจริงนะคะเราจะถูกปลูกฝังว่าเต่านะมันช้า มันอืด กระต่ายมันเฟวเฟวเฟวเร็วถูกไหมคะ แต่เมื่อถึงเวลาความเร็วกับความเสียสมาธิเราไม่รู้อะไรเกิดก่อน เพราะ จากที่อ้อมก็ดูคลิปมาประมาณหนึ่ง อ้อมเห็นเต่าชนะคุณฟังเต่าชนะกระต่าย อีกระต่ายนะออกตัวแรงก่อนแล้วก็หยุด แล้วก็วนๆอยู่อย่างนั้นครึ่งทางแล้วก็หยุด ถอยหลังบ้างอะไรบ้างวนเหมือนสมาธิแปลกๆในขณะที่เต่าอ่ะ ช้าช้าแต่เขาไม่หยุดจริงๆนะคะแล้วสิ่งที่มันยืนยันอ้อมอีกอันหนึ่งคืออ้อมมีรุ่นน้องเขาเปิด ไอ้เขาเรียกอะไรนะคาเฟ่ใช่ป่ะ Turtle Rabbit ของเขาว่าแถวรามคำแหงเนี่ย เต่ามันชอบหนีออกจากบ้านนะคะคุณผู้ฟังตัวเบ้อเร่อเลย มันทะลุกองปรับปูนอิฐของเขาที่แบบว่าเขาก่อไว้ให้สูงนิดนึงมันเดินชนแล้วมันก็ไปเดินเล่นแทดแทดแทดออกจากบ้านไปแทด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 ไปโผล่อยู่กลางซอย ตัวก็กระดองหนักสิ่งที่ต้องทำคือเอาซาเล้งไปรับอุ้มกลับมาเพราะว่านางหนัก นางค่อยๆเดินคุณผู้ฟังนางค่อยๆเดินอีกระต่ายไม่เคยหนีเลยนอนอยู่ในร้านตลอดเวลาไม่ทำอะไรโดดดึงๆแล้วก็นอนอยู่ตรงนั้นไม่ทำอะไรแต่อีเต่าเดินออกไปนู่น กลางซอยหนูแม่เงี้ยคือกำลังจะบอกว่าบางทีเราก็ตัดสินคนจากภายนอกหรือเรื่องเล่าของคนอื่นไม่ได้ถูกไหมคะเราต้องลองดูคุณผู้ฟัง มันเป็นเรื่องเล่าและความเชื่อว่ากระต่ายจะเร็วกว่าเต่าเสมอแต่ข้อดีของเต่าคืออะไรเขาไปเรื่อยๆอ่ะเขาไปเรื่อยๆแต่เขาไม่หยุดความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าค่ะค่อยๆหลายๆหลายครั้งเราอาจจะเห็นความสำเร็จของคนอื่นที่ได้มามันดูเหมือนจะง่ายแต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันผ่านอะไรมาบ้างและบางครั้งบางอย่างที่ง่ายมันมีอะไรบดบังอยู่ที่เราไม่เคยรู้หรือเปล่าค่อยๆมองค่อยๆพิจารณากันต่อไปนะคะส่วนถ้าคุณอยากจะ หาหนทางที่ไม่ได้ถึงกับลัดสั้นแต่เป็นหนทางที่ชุ่มฉ่ำใจเป็นการลงทุนแบบ วะก็ได้ลุ้นแล้วก็ใช้เวลาลุ้นมันต่อไปได้มากได้น้อยเก็บหอมรอมริบกันไปก็ฟังทางนี้เพราะเขากลับมาอีกครั้งกับอภิมหาความเฮงแห่งปีออมสินทุ่มทุนแจกไม่อั้นกับสลากออมสิน1ปีลุ้นโชคใหญ่มูลค่ารวมสูงสุด110ล้านบาทแจกรางวัลพิเศษมูลค่า40ล้านบาทจำนวน2งวดนะคะจะประกาศรางวัลงวดวันที่16พฤศจิกายนนะคะปี67และ16มกราคมปี68พร้อม ลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทแจกทุกงวดรีบมาฝากก่อนนะคะแล้วก็ลุ้นรับเงินรางวัลรวม110ล้านบาทคือถ้าคุณฝากครบกำหนดเนี่ยจะรับดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25 บาทต่อหน่วยหรือ 0.25% ต่อปีดอกเบี้ยและเงินรางวัลบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะคะฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและ MyMo ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ17ตุลาถูกไหมฮะ ไปจนถึง15มกราคมเพราะมันมีงวดออก16คุณต้องซื้อภายใน15มกราคมปี68นะหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center 1115 หรือ www.gsb.or.th เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบตอกกี้ตอกกี้ กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
แต่ละพุธนะคะก็จะมีปัญหาของคุณผู้ฟังเข้ามาและแน่นอน3ดีเจจะนั่งอยู่ตรงนี้พุธหน้าเจอกันเผือกเติ้ลแล้วก็หอม 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มฟังไปพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มข้าวโพดอบกรอบต๊อกกี้ต๊อกกี้กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่องน้ำตาลพราวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
รายงานการจราจรค่ะคุณผู้ฟังน้ำท่วมในหลายพื้นที่รถติดในหลายพื้นที่ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีว่าพื้นที่ไหนที่คุณควรไปตอนนี้ยังหาไม่เจอเอาเป็นว่าก่อนจะออกไปไหนเช็ค Google Map ของคุณก่อนก็แล้วกันในส่วนคนเดินถนนมันไม่มีบอกว่าเช็คตรงไหนว่าน้ำท่วมครึ่งแข้งหรือครึ่งขาได้แต่บอกว่าทำใจวันนี้วันศุกร์เราไม่ต้องรีบมากค่ะเคลียร์งานของวันจันทร์เอาไว้เลยลาโลด บางทีเราก็ต้องคิดอะไรแบบนี้เหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้อาจจะต้องทำงานกันยาวๆถามว่าจะสั่งอาหารอะไรได้ก่อนยากมองลงไปนะคะเมื่อกี้ ที่สุขุมวิท 21 นะคะอโศกมนตรี ถ้าเกิดว่าเทียบจากฝั่งอโศก เขาเรียกอะไรอโศกสุขุมวิทไปอโศกเพชรรถจะหนาแน่นกว่าฝั่งอโศกเพชรไปอโศกสุขุมวิทที่จะไปฝั่งเทอร์มินอลฝั่งสิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์เนี่ย ดูทรงและยังเคลื่อนตัวได้พอได้ค่ะแต่น้ำท่วมไหมบอกเลยว่าไม่เห็นเพราะนี่อยู่ชั้น38ถ้าถึงจุดเห็นน้ำท่วมได้ไม่ใช่สายตายาวธรรมดาต้องเป็นคนสายตาที่ดีมากมองทะลุการไกลแล้วมองไปเห็นอนาคตอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับวันศุกร์วันนี้ที่มันอาจจะชุ่มฉ่ำสักนิดนึงเช็คเรื่องน้ำให้ดีๆนะคะและอย่าลืมก่อนออกรถอาจจะต้องเตือนตัวเองนิดนึงว่าถ้าเขาบอกว่าน้ำท่วมขั้นตอนของการลุยน้ำที่สูงทำยังไงบ้างเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของตัวคุณค่ะแล้วกลับมาเจอกันวันจันทร์นะคะอ้อมเปิดเพลงในช่วงของ playlist ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ใครที่อยากฟังเจฟซาเตอร์หนึ่งในนั้นมีเพลงเขาด้วยสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
อย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดช่วยเลิกทำให้ฉันนั้นคิดเกินเลย คำว่าเพื่อนไปอย่า